สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะ เจ้าเพื่อนตัวน้อยข้างๆกายเราเนี่ย อาจจะไม่ใช่แค่เพื่อนแก้เหงาธรรมดาธรรมดานะครับ วันนี้แหละเราจะมาคุยกันว่า น้องๆเขาจะช่วยเสริมดวงเสริมโชคให้เราได้ยังไงบ้าง ใช่เลยครับ เพื่อนซีสี่ขาของเราเนี่ยแหละ อาจจะเป็นตัวช่วยเสริมพลังชีวิตให้เราได้เลยนะ คือเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่ความเชื่อลอยๆนะครับ แต่มันมีเบื้องลึกเบื้องหลังที่แบบน่าสนใจมากๆซ่อนอยู่ ว่าจริงๆ แล้วเนี่ย พวกเขาสามารถเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยเสริมพลังให้ชีวิตเราได้จริง ๆ ครับ เอาละครับ หัวใจของเรื่องนี้เลยนะ ก็คือความเชื่อที่ว่า ถ้าเราเลือกสัตว์เลี้ยงให้คลิก หรือว่าสอดคล้องกับพลังงานของวันเกิดของเราเนี่ย มันจะเหมือนเป็นการเปิดประตู ดึงดูดทั้งโชคลาภแล้วก็พลังงานดีๆ เข้ามาในชีวิตเลยทีเดียวแหม่พูดมาขนาดนี้แล้ว อยากรู้กันแล้วใช่ไหมครับ ว่าวันเกิดของแต่ละคนจะเหมาะกับสัตว์เลี้ยงแบบไหน งั้นตามมาดูกันเลยครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่กลุ่มแรกเลยนะสำหรับทีมวันจันทร์ถึงวันพุธ มาดูกันดีกว่าว่าเพื่อนซีที่จะมาจูนพลังงานให้เข้ากันเนี่ย จะเป็นตัวอะไรกันแน่ มาเลยครับ เปิดสัปดาห์กันที่วันจันทร์ ซึ่งถ้าว่ากันตามความเชื่อเนี่ยนะ วันจันทร์เป็นตัวแทนของความนุ่มนวล อ่อนโยน ก็เพราะว่ามีพลังงานจากดวงจันทร์นี่เองครับ พลังของความเมตตากรุณานี่มาเต็มเลย ดังนั้นนะครับ ถ้าเราเลี้ยงสัตว์ที่ดูอ่อนโยน อย่างแมวสีขาวนวลๆหรือว่ากระต่ายน้อยน่ารักน่ารักเนี่ย พลังของเขาจะมาช่วยเสริมเสน่ห์ด้านความรักทำให้ใครๆก็เอ็นดู แล้วที่สำคัญเลยนะ ความสงบนิ่งของน้องๆเนี่ยแหละครับ จะช่วยฮีลใจเราทำให้เราแบบใจเย็นขึ้น พร้อมรับมือกับเรื่องต่างๆ ได้ดีขึ้นเยอะเลย โอเค จากมูดนุ่มนวลนวลของวันจันทร์นะ เราตัดภาพมาที่พลังไฟลุกของวันอังคารกันบ้างดีกว่า โห วันนี้เนี่ยดาวอังคารเป็นดาวประจำวันเลยนะครับ พลังงานก็จะแบบเต็มไปด้วยความกล้า ความมุ่งมั่น แล้วสัตว์เลี้ยงแบบไหนล่ะ ที่จะมาช่วยบูสต์พลังนี้ไปดูกันค่ะ เฮ้ย อันนี้น่าสนใจมากเลยนะครับ คือวันอังคารเนี่ยเป็นวันแห่งการปกป้องกับพลังไฟใช่ไหมครับ เขาก็เลยจับคู่กับสุนัขสีดำซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการป้องกันภัยโดยตรงเลย อันนี้จะช่วยเสริมความกล้าหาญเข้าไปอีก ส่วนปลาทองก็น่าจะเพราะสีสันที่สดใสเหมือนเปลวไฟนี่แหละครับ เชื่อกันว่าจะช่วยดึงดูดบริวารดีๆ เข้ามา แล้วก็ช่วยปัดเป่าคนคิดไม่ดีให้ออกไปจากชีวิตเราด้วย เอาละครับ เดินทางมาถึงกลางสัปดาห์กันแล้วกับวันพุธ วันนี้เนี่ยบอกเลยว่าโดดเด่นเรื่องการสื่อสารแบบสุดๆ เพราะอะไรนะแหละครับ ก็เพราะเป็นวันของดาวพุธยังไงล่ะครับ เทพแห่งการเจรจาเลยนะ เพราะฉะนั้นใครที่เกิดวันพุธแล้วต้องใช้การพูดการสื่อสารเป็นหลักนะ ลองดูทางนี้เลยครับ การเลี้ยงนกที่พูดได้ หรือว่าแมวบางพันธุ์ที่แบบขี้อ้อนช่างคุยเนี่ยจะช่วยเสริมพรสวรรค์ด้านวาทศิลป์ของเราเข้าไปอีก คือมันจะทำให้เราคิดเร็ว พูดคล่อง ไม่ว่าจะดีลงาน เจรจาต่อรอง หรือคิดไอเดียใหม่ๆนะ บอกเลยว่าไหลลื่นเป็นพิเศษเลยล่ะครับ ผ่านไปแล้วครึ่งทาง เรามาลุยกันต่อที่ช่วงท้ายสัปดาห์กันบ้างดีกว่าครับ มาดูกันต่อเลยว่า พลังงานของแต่ละวันจะเหมาะกับเพื่อนคู่ใจแบบไหน มาถึงวันพฤหัสบดีกันแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยถือเป็นวันครูเลยนะ เป็นวันแห่งสติปัญญาและความรู้ ก็เพราะว่าได้รับอิทธิพลมาจากดาวพฤหัสบดีนั่นเองครับ พลังงานของวันนี้ก็จะเชื่อมโยงกับความมั่นคง แล้วก็เรื่องของโชคลาภด้วย ทีนี้ด้วยพลังงานที่เชื่อมโยงกับสติปัญญาและความมั่นคงเนี่ยเลยเหมาะมากๆกับการเลี้ยงเต่าครับ เพราะเต่าเป็นสัญลักษณ์ของความมีอายุยืนยาวใช่ไหมครับ ก็จะมาช่วยเสริมความมั่นคงทั้งในชีวิตแล้วก็สุขภาพของเรา ส่วนการเลี้ยงปลา อันนี้จะเหมือนเป็นการเสริมโชคลาภครับ เชื่อกันว่าจะทำให้ได้รับความเมตตา การสนับสนุนจากผู้ใหญ่หรือหัวหน้างานได้ง่ายขึ้นนั่นเอง แล้วแล้วก็มาถึงวันศุกร์ วันศุกร์แห่งชาติ วันแห่งความรัก ความสุข แล้วก็ศิลปะครับผม มาดูกันดีกว่า ว่าสัตว์เลี้ยงแบบไหนกันนะ ที่จะมาช่วยบูสต์พลังเสน่ห์ของเราให้แบบพุ่งกระฉูดไปเลย คือต้องบอกว่าคนเกิดวันศุกร์เนี่ยมีพลังแห่งความรักและเสน่ห์เป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเรามีน้องแมวสีซอฟต์ๆอ่อนๆ อย่างสีเทาหรือสีครีม หรือว่าเป็นน้องหมาขนยาวๆ นุ่มฟูอยู่ข้างๆกายนะ โอ้โห มันจะยิ่งช่วยดึงดูดความรักความเมตตาเข้ามาอีก เหมือนเราสร้างออร่าแห่งความอบอุ่นไว้รอบตัวตลอดเวลาเลยละครับ โอเคครับ มาถึงวันเสาร์กันบ้าง วันนี้จะเต็มไปด้วยพลังของความหนักแน่น ความมั่นคง เพราะว่าเป็นวันที่ได้รับพลังจากดาวเสาร์โดยตรงเลยครับ คนที่เกิดวันนี้ เลยอาจจะต้องการพลังใจที่เข้มแข็งเป็นพิเศษหน่อย ดังนั้นคนที่เกิดวันเสาร์ที่อาจจะรู้สึกว่าต้องการพลังใจที่เข้มแข็งขึ้น เพื่อก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆ นะครับ การเลี้ยงสัตว์ที่ขึ้นชื่อเรื่องความอดทนแข็งแกร่ง อย่างเช่นสุนัขพันธุ์ไทยเนี่ยจะช่วยเสริมความแกร่งจากข้างในได้ดีเลยค่ะ หรือถ้าเป็นสัตว์ที่ทรงพลังอื่นๆ อย่างนกฮูก ก็เชื่อกันว่าจะช่วยป้องกันปกป้องเราจากพลังงานลบต่างๆ ที่จะเข้ามาในชีวิตได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ และแล้วก็มาถึงวันสุดท้ายของสัปดาห์ครับ วันอาทิตย์ วันที่เปี่ยมไปด้วยพลังแห่งความสำเร็จ และโชคลาภแบบเต็มๆ เพราะเป็นวันของดวงอาทิตย์ตรงๆเลย เอาละค่ะ มาดูกันครับว่าสัตว์เลี้ยงแบบไหนที่จะมาช่วยเปิดทางรับทรัพย์ให้เรากัน ต้องบอกว่าวันอาทิตย์เนี่ยเป็นวันที่มีพลังงานสูงมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสัตว์เลี้ยงที่เหมาะสมก็ต้องเปี่ยมไปด้วยพลังและความเคลื่อนไหวเหมือนกัน อย่างเช่น ปลาทองตัวอ้วนกลมที่ว่ายน้ำไปมาไม่หยุด อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งโดยตรงเลยครับ ช่วยเปิดทางรับโชคลาภ ส่วนสัตว์เล็ก ๆ ที่เคลื่อนไหวเร็วๆเนี่ยก็เชื่อกันว่าจะช่วยปัดเป่าพลังงานลบ ไม่ให้เข้ามาวุ่นวายใกล้ตัวเราได้เลย เอาละครับ ครบทั้ง เจ็ด วันกันไปแล้วนะ ทีนี้เรามาสรุปแก่นสำคัญของแนวคิดเรื่องเพื่อนคู่ใจเสริมบารมีกันอีกสักรอบดีกว่าครับ คือถ้าให้สรุปง่ายๆเลยนะครับ การเลือกสัตว์เลี้ยงตามวันเกิดเนี่ย มันไม่ใช่แค่การหาเพื่อนมาเลี้ยงแก้เหงานะ แต่หัวใจของมันคือการปรับจูนพลังงานของเราให้เข้ากับเพื่อนคู่ใจของเราครับ เพื่ออะไร ก็เพื่อดึงศักยภาพที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยออกมาให้เต็มที่ แล้วก็ดึงดูดพลังงานดีๆ เข้ามาในชีวิต ซึ่งมันทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับสัตว์เลี้ยงเนี่ย มันมีความหมายที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าเดิมเข้าไปอีกครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวสนุกๆ ที่น่าสนใจของการเลือกสัตว์เลี้ยงเพื่อเสริมดวงตามวันเกิดนะครับ แต่ไม่ว่าจะเชื่อเรื่องนี้หรือไม่ก็ตามนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดเลย ก็ยังคงเป็นความรักและความเอาใจใส่ ที่เรามีให้เพื่อนตัวน้อยๆ ของเรานี่แหละครับ เพราะท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงชนิดไหน เขาก็มอบความสุขให้เราได้เสมอ และใครจะไปรู้แล้วครับ บางทีโชคดีและความสุข อาจจะเดินเข้ามาทักทายเราในแบบที่เราไม่ทันได้ตั้งตัวเลยก็ได้ จริงไหมครับ